สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present เรื่องของจิตรกรที่ชื่อว่าโฮกุไซ คะสึชิกะค่ะ โฮกุไซนะคะ เป็นจิตรกรภาพอูกิโยะและภาพพิมพ์แกะไม้ชาวญี่ปุ่นของสมัยเอโดะในคริสตศตวรรษที่ 18 และ 19 ผลงานที่มีชื่อเสียงของโฮกุไซนะคะที่เป็นรู้จักกันดี คือภาพพิมพ์แกะไม้ชุด ทัศนียภาพ 36 มุมของภูเขาไฟฟูจิ ที่รวมภาพคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานายาวะ ซึ่งเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก ลักษณะผลงานของโฮกุไซเป็นผลงานภาพพิมพ์สีน้ำที่แสดงถึงวิถีชีวิตธรรมชาติ และวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นที่อยู่รายล้อมภูเขาไฟฟูจิได้อย่างสวยงาม สีสันและลายเส้นมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของญี่ปุ่นเป็นอย่างมากค่ะ ทัศนียภาพ 36 มุมนะคะ เป็นทั้งการตอบสนองความต้องการของกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศที่ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และความหลงใหลส่วนตัวในการวาดภาพภูเขาฟูจิ โดยเฉพาะภาพคลื่นยักษ์และภาพภูเขาฟูจิวันอากาศดี เป็นภาพที่สร้างความมีชื่อเสียงให้แก่โฮกุไซทั้งภายในและนอกประเทศค่ะ นี่นะคะก็คือผลงานที่โด่งดังของโฮกุไซค่ะ ชื่อผลงานว่าคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานายาวะ เป็นภาพพิมพ์ผิวนูนค่ะ อีกผลงานหนึ่งนะคะก็จะชื่อว่า Fire Wind Clear Morning เป็นภาพพิมพ์ผิวนูนค่ะ อีกผลงานนะคะก็จะชื่อว่าพายุฝนใต้ยอดเขาค่ะ อีกผลงานนะคะก็จะชื่อว่าใต้สะพานมังเนนที่ฟูคากาวะค่ะ ผลงานนี้นะคะชื่อว่าชุนไดเอโดะค่ะ อีกผลงานหนึ่งนะคะชื่อว่าภูเขาสีน้ำเงินและป่าสนค่ะ ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ